The last time I walked down this trail, shadow lay behind me. All of life's flavors regale, the future lay before me. Breathing hell dividends, common ground had no boundaries. Love and intention to invest, this is how life found me. Bird song and cool breeze, sunlight coming to bathe me. Free time to slow down, never ceasing to amaze me. How did the sun blind me? It won't be long before it burns me. Now I'm on trial for ignoring the crime of the century. I never put wrongs to right. I never thought they'd blame me. An unaccountable mess every step, imbalance and irony. I wanted much more of what, more than I could carry. Open wounds, time will heal the emptiness inside of me. A repentant soul coming home. Won't you keep the light on for me? Yeah. Oh, how did the sun ever blind me? It won't be long before it burns me. How long until they find me? How long How long till they find me? All have a tale to tell. We share the same story. A new leaf, a lone voice. Through the darkness it calls me. Reaching out, drawing in, let my instincts restore me. Oh, the journey starts, fear departs, getting on with the story. How did the sun ever blind me? It won't be long before it burns me. How long, how long till they find me? How long, how long till they find me? The last time I walked down this trail, my shadow lay behind me. All of life's flavors regaled, the future was before me.
สวัสดีค่ะทุกคน อุปกรณ์หากินพังวะน่ะ <laughs> สวัสดีจ้า เป็นไงมั่งเสาร์อาทิตย์เหงาไหม เหงาไหมไม่เจอกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันเนาะนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้จริงๆอ่ะการบ้านมีเยอะมากทุกคน แต่ว่านะคะ เอาจริงนะ เราก็ทำทุกตัวนะคะ เราทำทุกตัวทุกตัวที่ที่เห็นว่าดีอะเนาะนะคะ ที่เข้าหน้าเทรดอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ เราก็จะเอามาไลฟ์ส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะ ส่วนท่านใดที่เห็นว่ามันดีเนาะนะคะ ก็ก็ฝากแชร์ด้วยนะนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นนะคะ หุ้นทุกโพสต์ การบ้านทุกโพสต์นะ ไม่มีเจตนาในการชี้นำหรือเชียร์ซื้อขายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราอาจจะมาช้านิดนึงเนาะ เพราะเพิ่งเพิ่งสอนเสร็จนะคะ ก็เอ่อก็มาฟังกันนะคะ จริงๆ warrant น่ะมันเยอะกว่านี้นะทุกคน แต่ว่าไลฟ์ทั้งคืนก็ไม่หมดอะนะนะคะ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาฝากจุฑา อ่า เราเริ่มกันเลยเนาะนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะทุกคน จุฑาเนี่ยเขาอาจจะลงต่อนะ แต่เอามาทำไม ก็ถ้าพรุ่งนี้นะคะ เขา กลับตัวเนาะ กลับตัวในราคา หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งหก นะคะ ก็ลองดูว่าเราจะไปต่อไหมเนาะนะคะ เราจะไปกับเขาไหมเนาะ เราก็ให้แนวไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะคะ เราจะไม่ เราจะไม่ให้แนวราคาเบรก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอาจจะ rebound แล้วก็ลงต่อก็ได้นะคะ เนาะ ถ้าเขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะ เขาต้องเบรกเนี่ย หนึ่งจุดสามศูนย์ ให้ได้ โอเคไหม หนึ่งจุดสามศูนย์ ให้ได้ แต่ถ้าเขาเบรกไม่ได้เนี่ย ก็ระมัดระวังที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ละกันนะคะ ให้ไว้สองแนวนะ ส่วนจุฑาวหนึ่ง ทำไมเราต้องดู time frame ย่อย เพราะว่า time frame ใหญ่มันดูไม่ออกทุกคนนะคะ ก็ วหนึ่งก็เช่นกันนะ ถ้าไม่เบรก ศูนย์จุดห้าเจ็ด ไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ ศูนย์จุดหกศูนย์ ให้ไว้สองแนวนะคะ ถ้าเขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้น แบบ all time high ไปเลยอะเนาะนะคะ เขาต้องเบรก ศูนย์จุดหกเจ็ด ให้ได้นะคะ ต้องเบรก ศูนย์จุดหกเจ็ด ให้ได้ จังหวะนี้ ถ้าย่อไปกว่านี้ไม่เล่นนะ ย่อไปกว่าแนวที่เราพูดนะคะ ไม่เล่น เพราะว่ามันจะลงต่อนะ ต่อไปเสนา เสนาเนี่ยเขามีการทำราคาขึ้นมาเนาะนะคะ แม่ไม่เท่าไหร่ แต่ลูกอะแรงกว่าใช่ไหม เพราะว่าลูกมันเพิ่งเข้าตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วเราฝากทุกคนนะคะ วันที่สี่เมษาเป็นวันที่ตลาดเขาเปลี่ยนเรื่องทีกันแล้วเนาะนะคะ เงื่อนไขเรื่องการติด cash balance เนาะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ รู้ไว้เลยนะคะ เขาก็คือถ้าสมมุติว่าหุ้นที่เล่นในวันนะคะ แล้วตอนเย็นเนี่ยถูกประกาศติด cash เนาะ วันต่อไปก็คือเขาจะให้พักการเทรดเนาะสำหรับ ที สาม นะคะ ทุกคนก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ แล้วแต่ลองพิจารณาดูเนาะ ลองพิจารณาดูว่า เอ้ย เราจะตัดสินใจยังไงนะคะ เสนาเนาะ สี่จุดเก้าศูนย์ แล้วก็ ห้า บาท ไม่เบรกอาจจะไม่เล่นก็ได้นะนะคะ มันจะย่อนะ ต่อไปเสนาวอ ก็นักเรียนในคลาสเราก็จะคุยกันตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะนะคะ ก็คือจังหวะที่เขากลับตัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ bias นะคะ ว่าเขาจะขึ้นต่อเนาะนะคะ ถ้าพรุ่งนี้เขาจะขึ้นต่อเขาต้องเบรก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ให้ได้นะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะคะ ต่ำกว่าใครจะเล่นก็ได้แต่เราไม่เล่น เพราะเราไม่จำเป็นต้องซื้อราคาที่ถูกที่สุด แต่ทุกราคาที่เราเข้าต้องเร็วและแรงนะคะ ประมาณนี้นะ เสนา ต่อไป ซี จี เอช ซี จี เอช เนี่ย ถ้าใครเข้ามาดูไลฟ์สดกับเรานะ เราวางแผนการบ้านตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้ว ถูกไหม แต่มันไม่ไปนะคะ แต่เราจะไม่พูดซ้ำเพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ มันยังไม่ขึ้นไงนะคะ พอมันขึ้นมาปุ๊บนะคะ เราก็ลองดูว่าพรุ่งนี้มันจะไปต่อไหมนะ มันเหมือนเป็นการตามต่อเฉยๆทุกคนเนาะ เพราะว่าเราวางแผนไว้กันหลายวันแล้วนะคะ ก็ ซี จี เอช นะ ถ้าจังหวะเบรกก็คือ หนึ่งจุดสี่ห้า เนาะ มันก็จะแรงกว่านะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ หนึ่งจุด ห้าสอง ประมาณนี้นะ ซี จี เอช นะคะ วอ สี่ วอ สี่ ก็เช่นกันนะคะ ก็รอเบรกไปเลยก็จะดีกว่านะ ศูนย์จุดสี่หก นะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะประมาณนี้เนาะ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะคะ บางทีเขาอาจจะมีแนวอยู่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่มุมมองนะคะ มองยังไงก็ไม่ผิดนะนะคะ แล้วแต่เรา แล้วแต่เรามอง ต่อไป ลิส ลิสเนี่ยเราก็มาตามต่อนะคะว่าพรุ่งนี้เขาจะไปเบรกไหมเออนะคะ จากที่เขาลงแรงๆนะคะ มาหลายเดือน ไม่ใช่หลายวันนะ หลายเดือนนะคะ พรุ่งนี้ลองดูนะ ราคาปิดอยู่ที่ ศูนย์จุด เอ้ย สองจุดสามหก นะคะ ถ้าหลุดเนี่ยไม่เล่นเลย เพราะว่าถ้าหลุดมันมีโอกาสที่จะย่อสูงนะคะทุกคน หรือใครที่จะรอเบรก สองจุดห้าสอง ไปเลยก็ได้เนาะ แนวกลางๆก็จะอยู่ประมาณนี้ สองจุดสี่สี่ สองจุดสามหก สองจุดสี่สี่ แล้วก็ สองจุดห้าสอง ในส่วนของวอสอง วอหนึ่งมันหมดอายุไปแล้วเนาะนะคะ มันเล่นขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ ช่องนะคะ แล้วมันก็ลงเนาะนะคะ ถ้าใครไม่ขายก็ไส้แตกไปนะคะ เพราะว่าก็ต้องเอาไปแปลงเป็นแม่เนาะนะคะ อ่ะ วอลเลนนะ ก็ดูวันหมดอายุดีๆนะคะ แต่ละวันเขาเรียกอะไร แต่ละวันมันก็จะไม่เหมือนกันอะเนาะนะคะ หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะคะ ลิตวอสอง ต่อไป วาย จี จี วาย จี จี อันนี้ไม่ใช่ลิซ่านะทุกคน <laughs> คนละอย่างนะคะ เซลเซลนะ อ่ะ เราก็ลองดูว่าพรุ่งนี้ถ้า วาย จี จี นะ เขาจะไม่เบรก เขาจะไปนะ เขาจะต้อง break high ของเขาให้ได้ก็คือ high นี้ หนึ่ง สิบเอ็ดบาทสี่สิบเนาะ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ ไม่ตรงช่างมันนะทุกคน สิบเอ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ สิบสองบาทยี่สิบ นะคะ เรามาดูในส่วนของ Warrant กันบ้างนะคะ Warrant เนี่ยเขาก็ไม่ยอมเลยเนาะ ลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเบรก สี่บาทยี่สิบสอง ได้ไหม ไม่เบรกก็ไม่เล่นก็ได้นะคะ แล้วก็แนวต่อไปเดี๋ยวขอตีฟิโบนิดนึง ประมาณนี้นะ จริงๆมันต้องตีแบบ ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ ประมาณ สี่บาทห้าสิบอะแนวต่อไปนะคะ สี่บาทยี่สิบสอง แล้วก็ สี่บาทห้าสิบ นะ เอ่อ วาย จี จี วอหนึ่งนะ วอหนึ่ง ต่อไปไซแมท บางที แต่ก่อนเราเรียกซีมาร์ทนะ นักเรียนบอกคุณครูเขาไม่ได้เรียกซีมาร์ท เขาเรียกไซแมท <laughs> อย่า อย่าเอาภาษาอังกฤษกับคุณครูนะคะ ภาษาอังกฤษนี่ต้องไปเรียนใหม่อีกยาวเลยนะ สงสัยต้องมีแฟนฝรั่งสักสิบคน <laughs> หยอกนะคะ หยอกนะ ก็ไม่อยากให้เครียดนะคะ เราก็คุยเล่นกันได้ เออ เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันนะคะ น้องต้านี่ก็ปังไม่ไหวนะคะ รวยไม่ไหวนะ เออ อันนี้ก็ลองดูนะว่าไซแมทอ่ะเขาจะเบรก สามจุดห้าสอง ได้ไหมนะคะ ถ้าในใน time frame ย่อยเนาะเขาก็ มีแนวอยู่ที่ สามจุดสี่แปด อะเนาะนะคะ สามจุดสี่สี่ สามจุดสี่แปด แล้วก็ สามจุดห้าสอง จริงๆอ่ะเบรก สามจุดห้าสอง ก็จะแรงกว่านะคะ แต่ก็ไม่เสมอไปหรอกทุกคนนะนะคะ ก็แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เขาด้วย บางทีบางทีเขาเปิดตบแล้วเขาก็ อาจจะไม่เบรกอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะนะคะ อ่า ในส่วนของวอห้านะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะ เล่นแรงตอนเช้าเนาะ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะโรยราอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ให้แนวไว้เนี่ยนะคะ ราคาปิด หนึ่งจุดห้าห้า เนาะ แล้วก็ หนึ่งจุดหกสี่ นะคะ ก็คือไฮนี้เนาะ ลองดูว่าถ้าเขาเบรก หนึ่งจุดหกสี่ ได้อะเขาจะไป หนึ่งจุดเจ็ดหก ไหมนะคะ ไซแมทวอห้า จะดูวอไหนก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ วอไหนก็เหมือนกันแหละนะคะ แล้วแต่ละชอบ ชอบตัวไหนไปตัวนั้น อ่า ในส่วนของ ไอ ซี เอ็น นะคะ ไอ ซี เอ็น วันนี้เมื่อวันเมื่อวันศุกร์เขาพักตัวเนาะนะคะ การพักตัวครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวขอดู สิบห้า นาทีดีกว่า ไอ ซี เอ็น นะคะ เขาก็ วกกลับมาปิดที่แนวนะคะ ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า ต่ำกว่าไม่เล่นเนาะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่าเขาจะย่อเนาะ แล้วก็แนวต่อไป หกจุดหนึ่งห้า จริงๆ แนวนี้ก็ใช่นะ ห้าจุดเก้าห้า นะ นะคะ ให้ไว้ สาม แนวประมาณนี้นะคะ ไอ ซี เอ็น เอ้ย อันนี้ ได้ยินเสียงชัดปกติใช่ไหม คุยไปครึ่ง คุยไปครึ่งนึงแล้วนะทุกคนนะคะ ก็ลองดูนะว่าในส่วนของวอสี่นะ เอ้ย วอสี่ว่ะ วอหนึ่ง เขาจะเบรก สามจุดเก้าหก ได้ไหม ไม่เบรกไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปเนาะก็จะประมาณนี้ สี่บาทหก แล้วก็ สี่บาทยี่สิบสอง นะคะ ให้ไว้ สาม แนวนะ ไอ ซี เอ็น ต่อไป เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี นะ ถ้าพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเขาไม่เบรก หกบาท ยี่สิบ เนี่ย ก็ไม่เล่นนะคะ ต่ำกว่าไม่เล่นเลย เพราะว่ามันอาจจะย่อเนาะนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือแนวนี้ บางคนสงสัยทำไมบางทีคุณครูดู สิบห้า นาที บางคนดู บางทีดู เดย์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ เทคนิคของใครของมันนะคะ แต่นักเรียนในคลาสจะรู้อยู่แล้วว่าทำไมครูถึงดู สิบห้า นาที นะคะ อ่ะ ถ้าไม่รู้ก็ทักมานะ <laughs> ถ้าไม่รู้ก็ทักมานะคะ ในกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เทคนิคอะเนาะนะคะ ต่อให้เรียนจบไปแล้วนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนเดิม เราไม่ใช่แบบว่า เอ้ย เรียนจบไปแล้วเราต้องแบบตัดขาดกันอะไรไม่ใช่นะคะ เรายังคุยกันเหมือนเดิมนะ คุยไร้สาระบ้าง มีสาระบ้างนะคะ ก็อ่ะต่อนะ ในส่วนของวหนึ่งนะคะ วหนึ่ง สี่จุดหนึ่งแปด ต่ำกว่าไม่เล่นนะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้นะ เพราะว่าตอนนี้เขาปิดที่ สามจุดเก้าสอง ใช่ไหม อืม เขาก็อาจจะมาที่ สี่ บาทอะไรเงี้ย เราก็รอ สี่ บาทก็ได้นะ สี่ บาท แล้วก็ สี่บาทสิบแปด นะคะ เอ็ม วี พี วหนึ่ง ต่อไป เอ็น บี ซี พี่ เอ็น บี ซี เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเก็บตัวนิดนึงนะคะ ก็ลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นแท่งแดงเหมือนแบบ แบบนี้ เอ่อ แป๊บนึงนะ แบบนี้ไหม หรือแบบนี้ไหมนะคะ ก็ลองดูว่า หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เนี่ย นะคะ ถ้าต่ำกว่าก็ไม่เล่นเนาะ แล้วก็แนวต่อไปเนี่ย ที่เขาทำเข็มไว้อะเนาะ เท่าไหร่ เดี๋ยวดูนิดนึงนะ หนึ่งบาทเก้าเจ็ดเนาะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แล้วก็ สองจุดศูนย์สอง นะคะ เอ็น บี ซี ต่อไปพี่เฮง พี่เฮงจำได้ไหมที่เราคุยกันเมื่อวันศุกร์ เขาก็กลับตัวนะ เอ้ยไม่ใช่วันศุกร์ดิ วันพฤหัสที่เราทำการบ้านกันอะนะคะ ก็เขาก็กลับมานะคะพี่เฮง ลองดูว่าพรุ่งนี้นะ เขาจะเบรกสับ สี่จุดสามสอง ได้ไหมนะคะ ถามว่า สี่จุดสองสี่ เข้าได้ไหมก็เข้าได้นะคะ อืม มันก็ไม่ได้น่าเกลียดเนาะ สี่จุดสองสี่ สี่จุดสามสอง นะ ให้ไว้สองแนวนะ เฮง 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 รวย รวย อ่า ต่อไป อาร์ พี ซี พรุ่งนี้เขาจะสามารถ break high ซ้ายโล่งได้ไหมนะคะ ที่ หนึ่งจุดหกหก เนาะนะคะ เราก็ให้ไว้ เนี่ย ราคาปิดถามว่าเข้าได้ไหมก็เข้าได้นะทุกคน แล้วก็แนวต่อไปก็คือ หนึ่งจุดห้าเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดหกสอง เนาะ แล้วก็ หนึ่งจุดหกหก นะคะ ให้ไว้ประมาณนี้นะ อาร์ พี ซี ต่อไป ยูมิ ยูมิเนี่ยมีการพักตัวเนาะนะคะ พรุ่งนี้ถ้ายูมิเขาจะไปนะทุกคน ก็รอเบรกไปเลย มันก็จะไม่ไม่ต้องรอนานนะ ก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดแปดสี่ นั่นเองนะคะ ให้ไว้สองแนวเนาะ ถ้าไม่เบรกอาจจะไม่ต้องเล่นก็ได้นะ เพราะว่าเขายังไม่ไปนะคะ ต่อไป จี บี เอ็กซ์ จี บี เอ็กซ์ นะคะ ลองให้แนว break high เลยก็คือ หนึ่งจุดห้าเก้า เนาะ ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ หนึ่งจุดหกหก เอ้ย โทษ หนึ่งจุดหกแปด เนาะ หนึ่งจุดหกแปด นะคะ จี บี เอ็กซ์ ธนา ธนาเขามีการย่อแหละนะคะ ย่อแหละ ไม่ ไม่มีอะไรที่สวยเลยนะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเขาหลุดราคาปิดไม่เล่นนะคะ หลังจากนั้นเราให้แนวไว้ที่ สามบาทยี่สิบ สามบาทสิบสี่ เนาะ สามบาทยี่สิบ นะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ สามบาทสี่สิบ ให้ไว้แค่นี้นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่นนะ ต่ำกว่าราคาปิดไม่เล่นเลย เพราะมันจะลง ต่อไป Alpha X Alpha X ก็จะอยู่ที่ สองบาทสิบ เนาะ อ่ารอเบรกไปเลยนะคะ ไม่เบรกไม่เล่นนะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ สองบาทยี่สิบสอง นะคะ Alpha X น้องกิฟ น้องกิฟเนี่ยลองดูว่าพรุ่งนี้นะคะ เขาจะสามารถมา break high นี้ได้ไหม เจ็ดจุดศูนย์ห้า เนาะ เจ็ดจุดศูนย์ห้า เออ เราลืมสวัสดีเพื่อนๆอะ สวัสดีตอนนี้ทันไหมอะ <laughs> ตลาดจะวายแล้ว เพื่อนๆบอกตลาดวายแล้ว มึงไม่ต้องสวัสดีก็ได้ <laughs> นะคะ ก็ทักทายกันได้นะ เออ เข้ามาแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะคะ มีอะไรก็มาคุยกัน คอมเมนต์คุยกัน อะไรตอบได้เราก็ตอบ แต่จริงๆเราก็ตอบได้ทุกเรื่องแหละ แต่ว่าขอคิดนิดนึงว่า เอ้ย มันลึกไปไหมอะไรเงี้ยนะคะ นักเรียนเขาจะดุไหมอะไรเงี้ย คุณครูลึกไปแล้วลึกไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ ก็กิฟนะ ลองดูนะคะว่าเขาจะย่อมาที่ หกบาทสามสิบ ไหม อันนี้คือจังหวะ buy on dip เนาะนะคะ แล้วก็ใครจะรอที่ หกบาทแปดสิบ ไปเลย มันก็จะดีกว่านะทุกคน มันก็จะไม่ต้องรอนานนะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ กิฟต่อไปกอรี่ คือกอรี่เนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าอาจจะปิดแดงแบบนี้ก็ได้นะทุกคน คล้ายๆกับ อดีตของเขาอะเนาะนะคะ แต่เราไม่ bias ค่ะทุกคน ถ้าพรุ่งนี้เขาจะไปต่อนะ เราก็ เราเบรกที่ สี่จุดหนึ่งสี่ ก็ได้นะนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ สี่บาทสามสิบ แล้วก็ สี่บาทเท่าไหร่เนี่ย สี่บาทห้าหกนะ สี่บาทห้าหก กอรี่ ต่อไปไทยมุย ไทยมุยเขาปิดโดจิใช่ไหม การทำโดจิแบบเนี้ยเขาอาจจะ เบรกได้หรือเบรกไม่ได้ก็ได้นะ ลองดูนะนะคะ ก็ให้ราคาปิดนี่แหละ หนึ่งจุดสองหก หนึ่งจุดสองเก้า เนาะ ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ เพราะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นเหมือนแท่งนี้ก็ได้ทุกคน เนี่ยเห็นปะ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ นะคะ ก็ลองพิจารณาเอาว่าเราจะเป็น day trade เป็น swing trade หรือเป็น run trend เนาะนะคะ แล้วเราจะเล่นหุ้นตัวไหนก็เลือกเอานะคะ ต่อไป เอส วี โอ เอ อ่า เอส วี โอ เอ นะคะ ถ้าพรุ่งนี้เขาจะไปต่อเนาะ เขาต้อง break high นี้ให้ได้ก็คือ สามจุดเก้าสี่ นะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะอยู่ที่ เท่านี้ สี่จุดหนึ่งแปด เนาะ สี่จุดหนึ่งแปด นะคะ ถ้าต่ำกว่ามันอาจจะย่อนะคะ เขาอาจจะย่อมาแบบนี้ก็ได้ทุกคน อาจจะย่อมาแบบนี้ แล้วค่อยขึ้นต่อก็ได้นะคะ ก็จะจังหวะ buy on dip ก็คือจังหวะนี้เนาะ นะคะ อืม เนี่ยเขาอาจจะย่อมาที่ สามบาทเจ็ดสิบ นะคะ ก็จะเป็นจังหวะ buy on dip อีกทีนึง อ่ะ เขียนให้เลย เผื่อพรุ่งนี้เขาเปิดทุบนะคะ อืม ลองดูว่าเขาจะทุบหลุดไหม เพราะว่าถ้าเราตีเส้นกดมันก็จะเป็นแบบนี้ ปึ้ง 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 เขาอาจจะย่อมาแล้วก็ปึ้ง แล้วก็เบรกขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ไปสวรรค์หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ ลองดู ลองดู เขาอาจจะใช้เวลาหนึ่งวันหรือสองวันก็ได้นะคะ ต่อไป บี ดับเบิลยู จี เอ้ย บี ดับเบิลยู จี ทำไมมีสองบรรทัดอ่ะ หืม เรา ทำไม บี ดับเบิลยู จี มีสองบรรทัด ไม่เป็นไรช่างมัน อ่ะ บี ดับเบิลยู จี นะคะ ถ้าเขาย่อมาแบบนี้เนาะ พรุ่งนี้จริงๆแล้วถ้าเขาไม่หลุด หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง มันก็น่าสนใจนะคะ แต่ถ้าหลุดไม่เล่นเลย เพราะว่ามันจะลงต่อนะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ แนวต่อไปก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะคะ บี ดับเบิลยู จี เอ เค พี เอ เค พี ตัวนี้แรงมากนะคะ แรงมากเนาะ เมื่อ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นหุ้นในวันนั่นแหละนะคะ เราก็ลองดูว่า เอ เค พี ตัวนี้นะ เขาจะไปถึงไหนนะคะ คือเขา คือต้านเขาอยู่ไกลมากทุกคน เราก็ลองดูซิว่าต้านต่อไปเขาจะเล่นประมาณเท่าไหร่ ขอตีฟิโบชุดเล็กๆนะ สักประมาณ ก็แนว สามบาทห้าสี่ สามบาทหกสี่ เนาะ แล้วก็ สามบาทเจ็ดสี่ นะคะ อีกแนวหนึ่งก็คือ สามบาทเจ็ดสี่ เนาะนะคะ เอ เค พี ต่อไป จี เอส ซี จี เอส ซี เนี่ยลองดูนะว่าพรุ่งนี้นะคะ เขาจะสามารถ break high ตัวเองได้ไหม ก็คือ break high ตัวเองสองบาทแปดสิบเนาะ ต่ำกว่าอาจจะไม่เล่นก็ได้นะ แล้วก็สองบาทเก้าสิบนะคะ ให้ไว้สองแนวนะสองบาทแปดสิบและสองบาทเก้าสิบ ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ จี เอส ซี เอ ดี บี เอ ดี บี เนาะนะคะ ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่เบรก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็ไม่เล่น จำได้ไหมเราเคยคุยเรื่อง เอ ดี บี เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราบอกว่าถ้าไม่เบรก หนึ่งจุดเจ็ดสี่ อ่ะ ยังไม่ต้องเล่นก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอาจจะย่อต่อถูกไหมนะคะ มันก็ย่อต่อจริงๆนะ เรารู้สึกว่าเราจะทำการบ้านตัวนี้สักวันพฤหัสป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ย อันเนี้ยเขาเขาหลุดมาแล้ว แล้วเขาก็ปิดเขียวเนาะ ถ้าพรุ่งนี้นะ เขาไม่เบรก หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง อ่ะ ไม่ต้องเล่นเลย เพราะว่าเขาจะลงต่อนะคะ รอ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เนาะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ หนึ่งจุดแปดหก นะคะ ประมาณนี้นะ เอ ดี บี ต่อไป เอส เอ เอส เอ เนี่ย ถ้าพูดมันจะลึกไหม นักเรียนขออนุญาตนะ นะคะ ไม่ ครูพูดไม่ลึกมาก นิดเดียว นิดเดียว <laughs> มีนักเรียนในห้องบอกว่าตอนที่ ตอนที่มาสมัครเรียนนะ ตอนที่มาสมัครเรียน โห ค่าคอร์สครูแพงมาก แต่พอมาเรียนจริงๆ ค่าคอร์สถูกมากทุกคน เพราะว่าได้คืนตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้พิสูจน์เอาเองละกันนะ วิท- วิทยาศาสตร์คือการพิสูจน์ ศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะ คุณครูฟังแล้วคุณครูก็ขำ <laughs> ตอนแรกตกใจเห็นค่าคอร์สโคตรแพงเลย แล้วชื่อเสียงก็ไม่มีด้วยนะ <laughs> นะคะ แต่ แต่พอเรียนจริงๆ รู้แล้วว่าทำไมถึงแพงนะคะ ก็คือมันทำได้จริงอะเนาะ อะไรที่มันทำได้จริงมันก็ของถูกแล้วดีมันไม่มีในโลกหรอกทุกคน คุณอยากได้หนังแกะคุณจะไปซื้อราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มันก็ไม่มีหรอก ถูกไหมนะคะ เราก็ต้องซื้อ สองสาม แสนเหมือนกระเป๋าหลุยอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ อ่ะ เอส เอ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า ถ้าคนที่ไม่ได้มีหน้าเทรดเดียวกับเรานะ จะไม่ค่อยเข้าใจ แต่นักเรียนในคลาสน่าจะเข้าใจแล้วว่าครูกำลังจะพูดถึงอะไรนะคะ แต่เราไม่ได้ชี้นำนะคะ เราจะให้ดูว่า เอส เอ เนี่ยจะเป็นเหมือนอันนี้ไหม ให้จินตนาการเอา จะเป็นเหมือนอันนี้ไหมนะคะ ให้แนวไว้สองแนวนะ สิบสองบาท แล้วก็ สิบสองจุดห้า ที่เหลือคิดเอาเองละกัน สินเสมอค่อยเจอกันนะ สำหรับใครที่จะมาเรียนรุ่นที่ห้านะคะ มิถุนาเจอกันนะคะ แล้วเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าถ้ามันสบายมัน มันเป็นกับดักของความสำเร็จทุกคน เราต้องลำบากแหละนะคะ แต่ลำบากแค่เดือนเดียวสบายชั่วโคตรเอาไหม เลือกเอานะคะ ก็ หนึ่งจุดสามเจ็ด ที เอ็น ดี ที เนาะ ถ้าพรุ่งนี้ ที เอ็น ดี ที ปิด เอ้ย ไม่ใช่ปิดดิ เปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดสองห้า คือไม่เล่นนะคะ เพราะว่ามันจะลงต่อนะ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะสามารถ break high หนึ่งจุดสามสอง ได้ไหมเนาะนะคะ เราให้แค่สองแนวเนี่ยนะคะ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสามสอง เนาะนะคะ ถ้าเขาจะไปให้ได้เขาก็ต้องเบรกประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ด เนี่ยนะคะ ก็คือจะกลับตัวเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์เนาะ ถ้าเราดูตาเปล่า มันก็จะเป็นแบบนี้ปะ ปึ้งปึ้งปึ้ง เห็นปะ ตีกรอบให้เขานิดนึง แล้วถ้าตีแบบนี้มันก็จะเป็น cup and handle ปะโอ้โห ลึกไลน์นี้ แค่นี้ลึกแล้ว คนเอาจริงๆคนที่ไม่มีความรู้ยังงงอยู่เลย ถ้าเป็นเรานะเรายังงง ลึกตรงไหนวะ กูไม่เห็นรู้เรื่องเลยใช่ไหมนะคะ แต่จริงๆ ถ้ามาดูไลฟ์กับเราทุกวันอะได้อะไรเยอะนะคะ ที เอ็น ดี ที ประมาณนี้ อ่ะ เรามีหุ้นใหญ่มาฝากด้วยนะ เอส ซี บี เผื่อใครชอบ เราคุยกันตั้งแต่ในคอเทรดอะเนาะนะคะ นักเรียนรุ่นสี่จะได้อยู่ด้วยกันอยู่ ตอนที่ เอส ซี บี ขึ้นนะเนาะ แต่อย่างว่านะนะคะ คุณครูเป็นคนแบบไหน นักเรียนก็เป็นคนแบบนั้นแหละ ครูชอบเล่นหุ้นซิ่ง นักเรียนก็ชอบเล่นหุ้นซิ่งนะคะ ไม่มีใครสนใจ เอส ซี บี เลย <laughs> ไม่ใช่อะไร นักเรียนมันขี้เกียจไปหา ดี ดับเบิลยู อะไรอย่างงี้ไงนะคะ แต่ว่าจริงๆ ดี ดับเบิลยู ก็หาง่ายหาไม่ยากหรอกนะคะ ถ้าจะเล่นจริงๆเนาะนะคะ เขาก็เบรกเส้นกดมาแบบสมบูรณ์มาก ถ้าพรุ่งนี้เขาจะไปต่อนะ จริงๆ เอส ซี บี มันชอบเปิดโดดนะ เขาไม่เปิดหรอกราคาปิดอะ เขาต้องเปิดโดดสักนิดนึงนะคะ ก็ลองดูนะ ลองดูว่าเขาจะโดดไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไหม แล้วก็แนวต่อไปเราให้ประมาณนี้นะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ จุดห้า ประมาณนี้นะ นะคะ ใครชอบก็ลองดูนะคะ ชอบก็แล้วแต่ ไม่ชอบก็แล้วแต่นะ <laughs> เราบังคับใครให้ให้ใครชอบตัวนู้นตัวนี้ไม่ได้นะคะทุกคน ต่อให้เป็นลูกศิษย์ของเราเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่า เฮ้ย ซื้อเลย เฮ้ย ขายเลย ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ อ่ะ ต่อไป K-Bank มี เอส ซี บี ก็ต้องมี K-Bank อะเนาะ นะคะ แต่ K-Bank เขาเล่นน้อยกว่า เอส ซี บี เนาะ นะคะ ลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเบรก หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทได้ไหม นะคะ ก็ให้แนว หนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของหุ้นใหญ่ เอ้ย มีอีกตัวหนึ่ง ซี บี จี ซี บี จี อ่ะ ลองดูนะว่าพรุ่งนี้เอาจริงยัง นะคะ ซี บี จี นะ จริงๆ ถ้าสมมุติว่าเป็นสาย ดี ดับเบิลยู อ่ะ ก็อาจจะ อาจจะแบบโดน Time ดี เค มาแบบ เมาอ่ะ เมา Time ดี เค เอางี้ดีกว่านะคะ ก็ลองดูว่าเราจะซื้อหุ้นแบบไหนนะคะ เรา จริงๆ เราต้องแยกให้ออกนะ หุ้นแบบไหนที่เราจะซื้อ ดี ดับเบิลยู กับหุ้นแบบไหนที่เราจะซื้อแบบ ตัวแม่มันอะนะคะ เราต้องแยกให้ออกนะทุกคน แต่ถ้าใครยังแยกไม่ออก ยังไม่รู้ ก็มาเรียน ดี ดับเบิลยู ด้วยกันนะคะ ว่ามันต้องเลือกยังไง แต่เอาจริงๆนะ การเลือกหุ้นอะ การสแกนหาหุ้นหรือเทคนิคต่างๆนะคะ มันจะอยู่ใน ยี่สิบเอ็ด เทคนิคทั้งหมดนะคะ ซึ่ง ซึ่งใน ดี ดับเบิลยู เราก็จะไม่ได้สอนเรื่องเทคนิคการหาหุ้นอะไรเนี้ย อย่างเงี้ยประมาณนี้นะนะคะ มันจะอยู่ใน ยี่สิบเอ็ด เทคนิคทั้งหมดนะคะ ถ้าใครเรียน ยี่สิบเอ็ด เทคนิคกับเราก็มันก็จะสบายหน่อย แล้วแต่นะ แล้วแต่นะคะ ที่อื่นก็เก่งเหมือนกันนะคะ ที่อื่นก็ดีเหมือนกัน เอาที่เราชอบนะคะ ที่เราถูกจริตกับเรานั่นแหละนะคะ ศรัทธาใครไปหาคนนั้นนะคะ แล้วก็ไปก๊อปปี้เขานะคะ ไปก๊อปปี้ความสำเร็จของเขานะคะ สำหรับค่ำคืนนี้เราก็มีประมาณนี้เนาะนะคะ ในทุกวันเสาร์นะคะ เราก็จะมีคลิปความรู้นะคะ ลงที่หน้าเพจ ผ่านเพจ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ทุกๆวันเสาร์เนาะ ส่วนจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะมาไลฟ์สด ไม่ใช่จันทร์ถึงศุกร์ดิ อาทิตย์ถึงพฤหัสนะคะ เราก็จะมาไลฟ์สดการบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จล้วนทุ่มเทนะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในตลาดหุ้น คุณก็ต้องทุ่มเทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ที่เก่าเวลาเดิมเนาะ ประมาณสามทุ่มกว่าๆนี่แหละนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ